ดอกขจร ดอกแคสโหนนะครับ ดอกคูณ กุ้ง อือหือ สีสัน สวัสดีครับ ผมกฤษ เหลือลมัยครับ เขียนคอลัมน์เกี่ยวกับอาหาร วันนี้ก็จะชวนทำแกงส้มแบบภาคกลางนะครับ วันนี้เรามีความพิเศษอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าแทนที่จะแกงส้มผักเนี่ยเราแกงส้มดอกไม้ครับ เราใช้ดอกไม้ที่มีมากในช่วงฤดูฝนเนี่ยเอามาแกงส้ม แกงส้มดอกไม้ของเราวันนี้เนี่ยหาดอกไม้มาได้ สามสี่ อย่าง อันแรกเนี่ยก็คือดอกแคนะครับ ดอกแคเนี่ยมีวิตามินซีมาก ความขมนั้นอยู่ที่ปลายเกสรที่เป็นสีเหลืองๆนะครับ เราต้องเด็ดออกนะครับ อย่างที่สองที่มีเยอะมากในฤดูฝนเนี่ยก็คือสโหนนะครับ ลักษณะมันก็คล้ายๆดอกแคนะครับ ถ้าสังเกตให้ดีนะครับ มันก็จะมีกลีบแล้วก็มีเกสรอยู่ข้างในเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คือดอกขจรนะครับ นอกจากจะเอามาแกงส้มแล้วเนี่ยบางคนจะคุ้นเคยกับการที่มันเอามายำหรือไม่ก็ผัดไฟแดงนะครับ มันก็จะมีสรรพคุณเกี่ยวกับเรื่องการระบายท้องนะครับ เป็นเป็นเรื่องหลักๆที่สำคัญ นี่ก็คือดอกคูณหรือดอกราชพฤกษ์เนี่ยมีฤทธิ์เกี่ยวกับการระบายนะครับ อันนี้คือเครื่องแกงส้ม แกงภาคกลางเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใช้พริกแห้งเม็ดใหญ่แล้วก็หอมแดงนะครับ แล้วก็กะปิเท่านั้นเองนะครับ ของที่จะมาปรุงรสอื่นๆเนี่ยก็จะประกอบด้วยเกลือนะครับ การปรุงหลักๆเนี่ยเราต้องใช้เกลือปรุงนำก่อน เพื่อจะไม่ให้เป็นไปรบกวนกลิ่นมากนะครับ นอกจากเกลือแล้วเนี่ยเราก็ใช้น้ำปลานะครับ อันนี้เป็นน้ำปลาดิบจากอำเภอกงไกรลาศนะครับ เขาหมักนานทั้งสองปีนะครับ แล้วก็เอามาบรรจุขวดโดยที่ไม่ต้มเลย แล้วก็ความหวานของแกงส้มดอกไม้หม้อนี้ของเราใช้น้ำตาลมะพร้าวนะครับ เป็นน้ำตาลอินทรีย์นะครับ ความพิเศษของแกงส้มหม้อนี้ของผมเนี่ยก็คือว่าความเปรี้ยวนอกจากใช้น้ำคั้นมะขามเปียกปกติแล้วนะครับ เราใช้น้ำต้มฝักมะขามสด อันนี้คือได้จากการเอาฝักมะขามสดเล็กๆมาต้มแล้วก็คั้นเอาแต่น้ำนะครับ มันจะมีกลิ่นที่สดชื่น แล้วก็มีรสเปรี้ยวที่ชื่นใจมากๆนะครับ อันนี้คือความพิเศษของแกงส้มหม้อนี้นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าควรจะต้องมีกลิ่นหอมของใบมะกรูดด้วยนะครับอ่าแล้วก็หม้อนี้เนี่ยก็ตัดสินใจที่จะใช้กุ้ง กุ้งที่ใช้เนี่ยกุ้งแชบ๊วยนะครับอ่าเป็นผลผลิตของประมงพื้นบ้าน ซึ่งก็แน่ใจว่ามีความปลอดภัย แล้วก็ยังเป็นการสนับสนุนประมงพื้นบ้านเครือข่ายย่อยๆของชาวบ้านด้วยนะครับ ทั้งหมดนี้ก็คือ เครื่องที่เราจะต้องใช้ในแกงส้มดอกไม้ของเราหม้อนี้ครับ เริ่มต้นก็คือเอาหม้อน้ำมานะครับ ใส่น้ำเปล่านะครับ แล้วก็ละลายพริกแกงของเราลงไปนะครับ บางคนชอบกลิ่นของกระชายก็ใส่รากกระชายตามปนไปด้วยก็ได้นะครับ ทีนี้เราก็จะปรุงรส ไปสักหน่อยหนึ่งก่อนนะครับ ก็จะได้น้ำแกงส้มที่มีรสอ่อนๆ เราก็เอาไปต้ม แกงส้มที่ใส่ผักเยอะๆ หรือใส่ดอกไม้มากๆเหมือนครั้งนี้นะครับ ควรจะต้องปรุงให้รสของน้ำแกงเนี่ยมันจัดสักหน่อยนึง เพื่อที่ว่าเมื่อพอใส่ดอกไม้ไปแล้วเนี่ยมันจะทำให้น้ำแกงมันรสอ่อน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราใส่พอดีพอดีไปนะฮะ แกงเสร็จมันจะจืด เมื่อปรุงรสได้อย่างที่เราต้องการแล้วนะครับ ก็เริ่มใส่ผักในที่นี้ก็คือดอกไม้นะครับ ใส่ ดอกซึ่งคิดว่าจะสุกยากกว่าคนอื่นไปก่อนนะครับ ในหม้อนี้ของเราก็คือดอกขจรนะครับ นี่ใส่ไปเลย ตามด้วยสโหน ไม่ต้องกลัวว่าจะล้นหม้อครับ เพราะว่าผักในแกงส้มเนี่ย มันจะยุบ อือหือ สีสัน ทีนี้ก็ใส่ดอกคูณนะครับ โอ้โห ดอกแคเนี่ยกลีบมันบางนะฮะ สังเกตดู เพราะฉะนั้นเนี่ย อ่า เราใส่ในอันดับท้ายๆได้เลยนะครับ เอาละ ขั้นตอนท้ายๆแล้วนะครับ ก็คือใส่กุ้ง ลงไปเลยนะครับ กุ้งเป็นของที่สุกง่ายนะครับ ใส่ทีหลังก็ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็ อย่าลืมใบมะกรูดเป็นอันขาดนะครับ อาหารแต่ละหม้อหรือว่ากับข้าวแต่ละจานเนี่ย บางทีมันก็สะท้อนคนทำนะครับ อย่างผมเนี่ยผมจะชอบกินอาหารรสจัดๆหน่อย ความเข้มข้นของ อ่า น้ำของเนื้อเนี่ยจะเยอะ เพราะฉะนั้นแกงส้มหม้อนี้ก็จะค่อนข้างน้ำไม่เยอะ น้ำน้อยนะครับ มีรสจัดๆ ส่วนบางคนเนี่ยก็จะชอบของที่แบบว่ามีรสอ่อนๆหน่อย เขาก็จะใส่น้ำมากๆ เอาไว้ราดข้าวชุ่มๆ อันนี้แล้วแต่ครับ มันไม่มีผิดมีถูก นี่ อื้อหือ ดูสิครับ สีสันสวยงามมาก สีส้มของน้ำแกงตัดกับสีส้มปนชมพูของกุ้ง แล้วก็ดอกไม้ เสร็จเรียบร้อย ใช้เวลาไม่มากเลยใช่ไหมครับ แกงส้มดอกไม้ จะเห็นว่าเป็นกับข้าวไทยที่ทำไม่ยากนะครับ ลองหาดอกไม้ที่แปลกๆไปกว่าที่ผมหามาได้นะครับ ทำแกงส้มดอกไม้ซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะของเราเองนะครับ แล้วก็แน่นอนว่าแกงส้มทำให้เราได้กินผักจำนวนมาก ได้กินดอกไม้จำนวนมาก ไม่อ้วนนะครับ แล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ